เฮ้ยนมเปรี้ยวยังอยู่
พี่เตย มีอะไร
อยู่นั่นอะ ของหยกมีไข่ของพี่นันไม่มีไข่
เย่ ขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ว่าจะ เอาอะไร
เออ
เบอร์เธอในวันนั้น
ตกใจดูในกระจกเลยทำไม ลูกโป่ง
เห็นเย็นรู้อีกอ่ะ
ข้าง
อืม อืม พี่เบล แต่โอเค
แล้วก็ให้เขาสวิงเอง
ไม่อยากนอนแล้วโอเคอ่ะ
คือไม่พอมันหนาวแล้วพี่ไม่โอเคเลย ไม่โอเค ปรับ
เธอได้ตื่น
ทำไมปิดไม่ได้อะ
ปรับมาก็
ฮันนี่กินนมเปรี้ยวกัน จองไว้ให้คนหนึ่ง
น่ารักอ่ะ
ขอเล่นเปียโนหน่อยดิ ฮันนี่จะเล่นเปียโนในโชว์
จริงปะเนี่ย
ไม่ต้องตบกันขนาดนี้
ก็แค่
เอาแล้วไง
ขอโทษ
เล่นยังไง
เล่นแค่ตอนเริ่มเท่านั้นแหละ
เราเคยฝึก
คาดว่า
เล่นเป็นอยู่แล้วป่ะ
แต่อยากเล่น
ใครสอน
สำนึกในบุญคุณของเกษตรกรชาวนาชาวไร่
อ๋อ
ผู้เตรียมอาหารให้ข้าพเจ้าได้บริโภคและมีกำลังในการเล่าเรียนอบรมเพื่อข้าพเจ้าท่าน
เดี๋ยวบอกเขาไลฟ์ก่อนนะ
ฮะ
บอกเขาไลฟ์ก่อน
ได้
ครึ่งชั่วโมง
ใช่อะไรบ้าง
เทียบคีย์ก่อนก็ได้
เดี๋ยวน้ำมีไข่เปล่า
ไม่รู้อะ ดูไงไม่มีใครมี
เอ๊ะอยู่ไหนไม่มีค่ะ
เป็น
มันจะเย็นหมดแล้วอ่ะ เออนั่นอร่อยแท้
ฉันเชื่อเลยว่าฮันนี่จะเป็นภรรยาที่ดีในอนาคต
ทำไมอ่ะ
ชอบทำกับข้าว
คือเนี่ยวันเสาร์อะเสร็จคอนเสิร์ตปั๊บคนที่โหวตเยอะสุดก็มารอพี่เต้ยหน้าคอนเสิร์ต
เอาแล้วไง
ไปบอกเขาไว้นี่
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงทำไงอ่ะ
สรุปไม่ใช่ใครที่ไหนจ้ะฟุก
เอาดี
ดี
ดีหรอกทำไมอ่ะ ดีนะ
พวกหล่อนะ
เออหล่อตาย
แบบมันเป็นคนหล่อมาก
ไม่แคร์ไม่ได้แฟนผมไม่แคร์ มีความสุขจะตาย
อะไรนะฟุกอ๋อไม่เอาฟุกบอกไม่เอา
เอาเหอะ ฟุกบอกว่า